ครับสวัสดีครับผมหนุ่มรถเข็นครับ ครับคลิปนี้ แม่เวทเพิ่นมีแม่ลูกตัวแม่มาเปิดราคาครับ ลูกสีแดงเป็นลูกโตหรือลูกหลอดแม่เวท
ลูกโตลูกโต
ลูกโตเนาะ อ่าเป็นลูกแม่ครับลูกโตผสมโตมา
ลูกโตพอเรียบร้อย
สีแดงหนัง หนาๆเลยครับนี่ อ่าคมนี่เปิดไว้หลายปานใดแม่เวท
ห้าหมื่นสี่พัน
เปิดไว้ห้าสิบสี่
ครับ
ห้าหมื่นสี่พันบาทเนาะ ต่อรองราคาได้อยู่บ่
ครับต่อรองราคาได้ครับ
ต่อรองราคาได้อีกเด้อครับพี่น้องนี่แม่แม่ลูกลูกแม่ ลูกแดงดีครับ สำหรับทุนหน่อยนี่ครับแดงดีครับ เอาเบอร์โทรในเยเวทนะ
ศูนย์แปดสองเจ็ดสี่เก้าเก้าหนึ่งสองสอง
ศูนย์แปดสองเจ็ดสี่เก้าเก้าหนึ่งสองสองครับพี่น้องเบอร์โทรเยเวทเพิ่นเด้อครับผู้ใดสนใจเขามาส้มอยู่หน้าคอกกะพิกัด เอ่อ บ้านโนนสูงตำบลนาเวียงอำเภอเสนางคานิคม จังหวัดอำนาจเจริญครับเขามาส้มตัวจริง ต่อรองราคาครับเยเวทเพิ่นอยู่หน้าคอกได้เลยครับพี่น้อง รถส่งเพิ่นกับมีครับนี่ครับ ห้าหมื่นสี่พันบาทต่อรองราคาได้ ครับ แม่นี่ท้ายสูงหลายปานใดเยเวท
ร้อยสามสิบบวกครับ
แม่นี่ท้ายสูงอยู่ร้อยสามสิบบวกเด้อครับพี่น้องท้ายสูงอยู่ร้อยสามสิบบวก
เกินปานนั้นครับเกินกันหลาย
ได้ลูกมาแล้วจักตัวเยเวท
ตัวเดียวครับลูกแรกครับ
เป็นง้อลูกแรกเนาะ เอ่อง้อลูกแรกเด้อครับพี่น้องนี่ ตำหนิมีบ่เนี่ยเวท
รับประกันตำนี้ให้เบิดครับ
ขาตัวกาถอนสองสุดบ่มีหรอกเนาะ
บ่มีครับหางดงหางดอกบ่มีครับ
หางดอกกับบ่มี ตำหนิเพิ่นรับประกันให้เด้อครับพี่น้องตำหนิ
นุ่มตุงนุ่มติ้งรับประกันให้เบิดครับ
ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองราคากับเพิ่นครับ อ่านมจริงกับบ่มีเนาะเนี่ยเวทเนาะ
ครับรับประกันให้เบิดครับ
เอาจูงแม่ยางจักหน่อยแน่เนี่ยเวทอ่าเบิ่ง
ยังไม่ละยังมาหาพ่อแล้ว
ต้นโตแม่เนี่ย ถ่ายสูงอยู่ร้อยสามสิบบวกครับพี่น้องนี่ เบิ่งครับ ลูกอายุจักเดือนก็ ลูกอายุสี่เดือนเนาะ โอ้ใจลูกดีครับแม่นี่ เป็นไทยใหญ่ เบิ่งครับ
งามครับ
ใจลูกสุดยอดเลย เกินตัวแม่หลาย เนื้อหนังย่นๆเลยลูกก็ได้ครับพี่น้อง
ซื้อไปก็ได้ถึงขึ้นละลาลูกมันก็ได้
เบิ่งครับลูกก็พอดีเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ในการเลยครับซีสะดือกะงามๆเลยลูกก็ได้ ครับเบิ่งแม่ครับเบิ่งพ่อยืนเบรกกึกนี่เบิ่งครับลูกมันก็จะกินนมครับ ลำตัวยาวดีอยู่ครับพี่น้องความลึกก็ใส่ได้ ธรรมดาครับแข้งขาก็ใหญ่ดีอยู่ ตามสัดส่วนของ งัวไทยนี่แหละครับ กีบเล็บหยังก็ดีเบิดเนาะยายเวียดเนาะ
บีบเล็บยังงามครับสวย
กีบเล็บงามทั้งสีทั้งแม่ทั้งลูก ลูกมีตำหนิบ่
มีตรงนี้ครับเปรี้ยวหน่อยนึงกระบอกเงินครับ
ลูกกับบ่มีตำหนิเด้อครับพี่น้องนี่ แม่นี่ก็เป็นสีขาวเปลือกบ่ฮะสีขาวเปลือกเบิ่งครับการใจลูก ใจลูกแดงดีครับ
แดงบ่มีหม่องแป้วครับ
เนื้อหนังกะย่นลูกเนื้อหนังย่นดีครับเป็นพอพันธุ์ผสม ผสมพอโตมา
สูครับเลือดร้อย
งัวก็ยังสดๆอยู่ครับพี่น้องสดดีอยู่แม่มันครับ ได้ลูกมาแล้วตัวหนึ่งตัวที่สองรอบผสมเนาะยายเวียดเนาะ
ครับเราผสมครับ
ตัวที่สองรอบผสม เดี๋ยวซูมเบิ่งจักน้อยครับนี่
เห็นหมา
เบิ่งครับ แดงดีครับแม่กับลูกนี่คนละอย่างเลยนึกว่ามันอัน ลูกงัวใหญ่พุ่นนะครับแม่นี่ แม่มันก็ ใส่ได้อยู่ดอกครับซ้ำดิ
บีเอ็มนี้แม่บีเอ็ม
ลูกก็กินนมอยู่ครับตอนนี้ก็ได้ ลูกนี่สูงอยู่ประมาณร้อยสิบห้าเนาะ
แม่นประมาณนั้น
ประมาณร้อยสิบห้าครับนี่ลูกสูงอยู่ประมาณร้อยสิบห้า แข้งขาก็ถือว่าใส่ได้กันครับลูกก็ได้ เนื้อหนังย่นๆเลย เบิ่งครับ กินนมครับวันนี้ออกนม อีกจักสองเดือนนี่เอาออกนมเนาะยายเวียนเนาะพอดีแม่ขึ้นเนาะอีกจักสองเดือนจังเอาออกเพราะว่าลูกก็ใหญ่เติบแล้ว แม่นี่ก็หนังดีอยู่ครับแม่มันก็อยากเห็นซี่โครงเพราะว่ามันลูกกินนม ลูกกินนมครับก็ถือว่าบ่จอยซ้ำนี่ ถือว่าบ่จอย เอาเบอร์โทรอีกจักรอบหน่อยยายเวท
ศูนย์แปดสองเจ็ดสี่เก้าเก้าหนึ่งสองสอง
ศูนย์แปดสองเจ็ดสี่เก้าเก้าหนึ่งสองสองครับพี่น้องเบอร์โทรใหญ่
ถูกใจส่งฟรีร้อยโลครับ
เวทเด้อครับเป็นว่าถือใจส่งฟรีให้ร้อยกิโลเลย
ครับดีบดีหอดเทือน
ดีบดีก็ฮ้อนเฮียนหมดแล้วสั่นครับเพิ่นว่า บ่ไปแต่ภาคเหนือกับภาคใต้
แม่นครับ
มันไกล เบิ่งครับ สีสะดืองามครับทั้งแม่ทั้งลูกบ่มีตำหนิสีสะดือบ่ยันบ่ย่าน
ลูกน่ะมีสีขาวเม็ดเดียวบอเงิน
ลูกก็เบิ่งแน่ครับ เหนียงควานย่นเป็นย่นครับบุญ ต้นตัวยาวว่ารถไฟอยู่นะครับนี่เบิ่งแน่ยับเป็นยับเลย แดงจึงคืงไปเลยครับพี่น้องนี่ นาเลี้ยงครับซ้ำนี่เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ในการเลยเอาไปขยายฝูง ราคาเบาๆเบิ่งครับ แม่กะตำนี้บ่มีจุงให้พี่น้องย่างเอ่
สูงมาลูกสูงมา
อย่างให้พี่น้องเบิ่งแหน่ยายเวทไอ้เพิ่นเบิ่งทายงทายางกับแม่กับลูกเบิ่ง เบิ่งครับ แม่ลูก ลูกก็จังน้อยสิใหญ่ถ่วแม่ล่ะ ลูกก็อายุจักเดือนก็คือ
สี่เดือน
สี่เดือน
สามเดือนพ่อแม่เนี่ยลูก
ลูกสี่เดือนเลี้ยงไปอีกจัก ห้าเดือนนี่ใหญ่ก็แม่แล้วคิดว่า
เฮ้ยมันขึ้นหมดแล้ว
ไปเฮ็ดเขาพอดีเนาะลูกนี่หัวแดงๆตัวแดงๆแนวนี่เฮ็ดเขาก็สิ พอดีงาม เหมือนกับทายงทายางก็ถือว่ายางงามครับบ่มีตำหนิ จุงยาวอีกจักน้อยยางเวียดอีกจักน้อย
งามดีอะ
เบิ่งครับโอ้โห ลูกยาวเป็นยาวเลย หางก็ใหญ่ดีอยู่ลูกก็ได้ กินนม
ห่วยสิมาดมหีดมแตดให้หยังก็เดี๋ยวนี้
เบิ่งครับ
ยันตะบ่ได้เว้าเนาะหา
แข้งขาเอาเบอร์โทรอีกรอบเลยยายเวท
ศูนย์แปดสองเจ็ดสี่เก้าเก้าหนึ่งสองสอง
ศูนย์แปดสองเจ็ดสี่ เก้าเก้าหนึ่งสองสองเลยครับเบอร์โทรยายเวทพิกัดกับอยู่บ้านโนนสูงตำบลหน้าเวียงอำเภอเสนางคนิคมจังหวัดอำนาจเจริญครับ
ครับ
อ่า ห้าสิบสี่เนาะห้าหมื่นสี่พันบาท
สี่ห้าหมื่นสี่พันครับ
ต่อรองได้ตำหนิบ่มีรับประกันตำหนิให้ทั้งแม่ทั้งลูก
ต่อรองเลยครับ ลูกมันสีขาวหน่อยเดียวบอเงิน
นะครับ แดงดีครับแดงดี โทรมาต่อรองกับเพิ่นเอาครับราคาก็ต่อรองกันได้ส่งฟรีอีกร้อยกิโลอีกแม่นบ่เนี่ยเวท
ใจหอดเฮือนครับ
ถึกใจฮอดเฮือนส่งฟรีอีกร้อยกิโลอีกต่างหาก มึงครับ พ่อเลี้ยงครับพี่น้องราคาเบาๆ หาหมื่นกว่า
ต่อรองกันได้ครับ
ต่อรองกันได้
ครับ
เอาจูงไปเล่มใหญ่พี่น้องไปมึงก่อนเนี่ยเนี่ยเวทจูงไปทางผมจักหน่อย นะครับ
หิวยากหิวยาก
ความยาว ได้การเลยครับพี่น้องความยาว ตรงเนี้ย งานกับงามครับทั้งแม่ทั้งลูก ลูกแม่ ใจลูกแดงดีครับ
หายากครับหายากงัวหายากครับตอนนี้
ช่วงนี้งัวใหญ่หายากเนาะ
ครับ
หญ้าหลายที่ช่วงนี้เขาเจ้าบ่ขาย
ขาย
รถส่งมีสองคันอีกคันหนึ่งไปเอางัวอยู่ครับอีกคันหนึ่ง ลูกไส้มันขี่ไป ส่งฟรีร้อยกิโลหรือว่าหอดเฮียน อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ช่อง YouTube หนุ่มรถเข็นน้ำครับ เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เพิ่นก็หามาเรื่อยๆครับหามาซ้ำที่หาได้ช่วงนี้ ของสวยของงามไผก็อยากได้ ก็เลยหายากแน่
จับได้หยังเอาเลิศช่วงนี้
ช่วงนี้ก็จับได้น้อยก็เอาน้อยไปซะก่อนให้จอมมา หายากแห้งช่วงนี้ครับราคาก็ถือว่าตึงๆเนาะยายจอมเนาะ ก็ตามเนื้อผ้าคือเก่านั่นแหละ ตามเนื้อผ้าง่วงงามกับราคางาม ง่วเนื้อกับราคาเนื้อประมาณนี้ครับพี่น้องเอา สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม